สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ เรามาชมนี่นะครับ อันนี้คือพระบางขุนพรหม กรุเก่านะครับผมอันนี้ เนื้อหามวลสาร เก่าถึงยุคดูง่ายมากๆเลยครับเดี๋ยวเรามาส่องเนื้อกันนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่บางขุนพรหมนะครับ ดูคราบกุนะครับคราบกุดูเนื้อหานะครับมี นี่ลัก นี่ครับลองดูโอ้โห เนื้อหาดูง่ายมากครับพระองค์นี้ ดูคราบกุครับนี่ แล้วก็ การปะทุของ พวกแคลเซียมแคลไซต์อะไรที่เขาว่ากันนะครับนี่ ดู แล้วดูเนื้อครับ เนื้อนี่โคตรมัน เนื้อนี่แบบ ดูครับ กระเทาะออกไปเห็นเนื้อนี่ มีลัก นะครับนี่ ลักผสมบางๆแล้วดู คราบ ฟองเต้าหู้หรือฟองอะไรที่เขาเคลือบพระอยู่นะครับเขาจะประท้วงมาอย่างนี้นะครับนี่มีหน้าเปิดนิดๆโอ้โหนี่เปิดเห็นเนื้อใน ดูครับ นี่เนื้อใน มันมากพระองค์นี้ ดำๆนี่เป็นลักนะครับ นี่ โหดูง่ายมากครับพระองค์นี้ ดูคราบกุคราบ ดินนี่ที่อยู่นี่เป็นพระที่เดิมๆนะครับ มี ผิวเปิดบ้างนะครับนี่ แล้วขอบข้างนะครับดู มันทุกจุด นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยพระองค์นี้นี่ดูง่ายมากๆครับ แล้วก็ดู เรามาส่องเนื้อกัน เนื้อนี่โคตรมัน โคตรจี๊ดอันไหน ที่ไม่กระเทาะออกไปเนี่ย จะมี คราบพวกนี้เกาะ คุมอยู่นะครับเกาะคุมอยู่นี่ ปิดคุมอย่างนี้นะครับโอ้โหพระองค์นี้แท้ดูง่ายมากนี่ ดูครับโอ้ นี่ ดูซอกแขน ลึกมากครับซอกแขนลึก นี่ พิมพ์ถูกต้องนะครับพิมพ์ถูกต้องเนื้อใช่นะครับดู นี่เขาจะ ซุ้มเรือนแก้วเนี่ยเขาจะเอียงเอียงไป สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่นี่ ซุ้มเรือนแก้วเขาจะเอียงไปฝั่งนี้นะครับ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้เขาจะชิดริมหน่อยนึงนี่ แล้วการตัดพิมพ์เนี่ย จะเป็นตัด แบบเฉียงๆนะครับ slope ไปอย่างนี้นี่เฉียงๆใช่ไหม slope ปึ๊บ นี่ตัดเฉียงๆ slope นะครับปึ๊บ คือเขา ตัดแบบ ตัดลงอย่างเงี้ยแต่ slope ออกไม่ได้ตัดตรงๆนะครับแล้วดูด้านหลังนี่ด้านหลังโอ้โห นี่ ด้านหลังนี่ คราบผุเต็มๆเลยครับ ดูเนื้อโอ้โหเข้มปึ๊ด คราบผุนี่สุดยอด ดูดิ ดูง่ายมากครับพระองค์นี้ นี่นะครับ นี่ครับ โอ้ชอบมากดูคราบกุครับ คราบพวกนี้ทำไม่เหมือนนะครับ มันต้องเกิดจากอายุของพระเท่านั้นนะครับนี่ ดูนะครับ เนื้อข้างในโอ้โห อะไรจะหนึบขนาดนี้เนี่ย ตุบตับมวลสารนี่เต็มฟอร์มนะครับ พระองค์นี้ดูง่ายมากเลยนะครับนี่โอ้โห ดู ความคมของพิมพ์ครับดูตรงนี้คมมากเลยนะ คมมากเลยครับนี่ ดูเนื้อครับ เนื้อนี่ดูง่ายมาก นี่นะครับนี่คือบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่นะครับกุเก่านะครับ กรุเก่าเขาจะไม่ค่อยมี คราบดินสักเท่าไหร่แต่เป็นคราบกุเยอะนี่ โอ้ดูหลังนี่ครับมันๆเลย เดี๋ยวเขาจะไม่มีปั๊มตานะครับเขาจะไม่มีปั๊มตาข้างหลังนะ โอ้เนื้อเดี๋ยวเรามาส่องเนื้ออีกทีนึงให้ชื่นใจหน่อยทีครับ โอ้ยพระองค์นี้เป็นพระที่ผมถูกใจมากองค์นี้สุดยอดลึก แล้วเนื้อนี่แบบ ดูดิครับ จะดูง่ายไปไหนเนี่ย ดูครับ ดูง่ายมากเลยครับพระองค์นี้ นี่ เดี๋ยวพระองค์นี้ผมต้อง เอาไป เซอร์ก่อนนะครับ แล้วจะ เอามาให้ดูอีกทีนะครับ ผมขอบคุณมากครับ